สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกจาก Premier Property หัวหินพามาชมคอนโดมาราเกรสหัวหินคอนโดขาย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ คอนโดมาราเกรสหัวหินนะคะ เป็นคอนโดติดทะเลใจกลางเมืองหัวหินเลยค่ะ ห้องที่จะพามาชมก็เป็นห้องนี้เลยค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ 48 ตารางเมตร เจ้าของ renovate ใหม่ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ เปลี่ยนทุกอย่างในห้องแล้วก็ขายพร้อมกับของทุกอย่างที่ตกแต่งตามนี้เลยค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ มองออกมาจะเป็นวิวสวนค่ะ Living Room นะคะ กว้างเลยทีเดียว ทีวีติดตั้งใหม่นะคะ มาทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนค่ะ ตามสไตล์ของมาราเกรสเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำใหญ่นะคะ เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะอยู่ในบริเวณห้องนอนเลยนะคะ มีแยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยเลยค่ะ ห้องนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 5.75 ล้านบาทนะคะ บอกเลยว่าซื้ออยู่เองก็ดี หรือจะปล่อยเช่าก็ได้ สนใจติดต่อนกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ